โอเค มึงพร้อมหรือยัง
พร้อม
งั้นเริ่มไปสัตว์
อืม
ว้าวโอ้ว้าว
ไม่ปวดหวาน
บอกลูกมันหน้า
ได้ใช่ไหม
กูเจอของเล่นที่โคตร
มันไม่เข้าใจ
โคตร
เขาถามเก่ง
ไอ้เหี้ยเจ็บแพ็กกูกูลงด่วนเลย มิถีกระสุนเมื่อกี้มันแปลกกันนะเพชร
นี่มานั่งโต๊ะ
เพชรมันอะไรวะนะดูให้กูหน่อยดิ มันคืออะไรวะ
รู้
คือรู้แล้วคืออะไร
หนูซื้อได้
รู้ก่อนแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
มาดิ
เป็ด
ฮะ
เกียมตัวตุยได้เลยมึงอะ
เป็นคน
ไหนอยู่ไหน
ฮัลโหลไม่เฟ่ไม่เลย
เจ๊กูข้างล่างดิ
อย่าน้ำเขียวหกมึงปิดก่อนที่น้ำเขียวมึงอ่ะ
กูเห็นนิวเคลียร์
ไปแล้วกูไปแล้ว
เออเอาไว้ห่าง
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดน
สะเทือน